มันเหมือนรถมันขยับอ่ะ
ไม่เหมือนแล้วครับ ขยับเลยนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเก้าอี้ เฮ้ยมือ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย นะคะเว้ย
เฮ้ย อะไรนะ
ใครคะเฮ้ยทุกคนขยับ
เฮ้ย เฮ้ยลอยเหรอวะทุกคน เฮ้ยเหมือนมันลอยเลยวะ อุ้ย เป็นไฟ ใช่เลยตาม อุ้ยออกมาแล้ว เฮ้ย ไม่ร้อนเหรอวะ อุ้ยเฮ้ย ไม่มี ไม่มีหน้า เริ่มแล้วครับ
بسم الله الرحمن الرحيم.
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ ผมเบิร์ดพาหลอนสองนะครับเพื่อนๆ ช่องที่สองของผมเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับคลิปไทย และคลิปต่างชาติมา battle กันครับ เป็นสองคลิปรวมเป็นหนึ่งคลิปไทยและต่างชาติ เราจะดูกันว่าทั้งต่างชาติและของไทยใครจะน่ากลัวกว่ากันครับ วันนี้จะเป็นของชาติใดที่มา battle กับไทย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันครับ ไป นี่ครับคือล่าพิสูจน์ survey ครับทุกคน พี่กับไลตั้งชื่อคลิปนี้ว่าตาด้วงเฝ้าเมรุครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนเก้า วันนี้พี่กำไลมาที่เมรุครับ ที่วัดพระได้เล่าให้ฟังว่า ตรงบริเวณที่เมรุจะมีคนที่ชื่อว่าตาด้วงเนี่ยเขามักจะออกมาหลอกหลอนพระและคนที่อยู่รอบๆ เพราะว่าทั้งกระดูกและรูปของเขาอยู่ที่นี่ ญาติเขาไม่กล้าที่จะเอากลับบ้าน เพราะว่ากลัว คือเฮี้ยนแบบญาติจึงไม่กล้าเอากลับบ้านน่ะ ต้องเอาไว้ที่ป่าช้าทุกคน
เดี๋ยวหนูพาทุกคนมาตรงนี้ก่อนนะ
ไปดูสิ
ไปเราจะไปดูนะคะเราจะไปท่องเที่ยวป่าช้านะคะโกดกระดูกก่อนนะคะไปทุกคน
อุ้ยไม่ค่อยเห็นพี่กำไลมาป่าช้าว่ะ
ไปไปไป โอ้ยทุกคนแล้วโกดเก่าทั้งนั้นเลยทุกคนสาธุสาธุ
เออ
ทุกคนคะอ่า
สายบ้านปกติพี่กำไล
หนูกด อนุญาต เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้ว
สวัสดีครับ
กลิ่นมันมีกลิ่นนะคะกลิ่นล่างที่ถูกโบกไว้ก็มีมันออกมา ไปไปไป
คุณต่ายสวัสดีครับ
ไปนะหนูพาไป ทุกคนไม่ มันหนูไม่รู้มันไม่มีเดี๋ยว หลอนเองอีกแล้ว ตั้งสติ ทำไม อุ้ยอันนี้ฟาดหน้าอีก โอ้ยสายสิญจน์ฟาดหน้าหนู หนูขอโทษนะพี่ปูปิยาหนูไม่ได้ทำนะ ทุกคนเดินมาสายสิญจน์จะบาดคอเลยอะ ไป ไปหนูหนูไม่ชอบอยู่ตรงนี้แล้วไป หนูหนู รู้สึกไม่ดีเลย เฮ้ย เกิดอะไรวะ โอ้ย สาธุสาธุดวงจิตดวงวิญญาณ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมอะ เฮ้ย คนไปด้วยกันไปด้วยกัน ทุกคนคะ
วัดไม่ได้ล้างเนาะ
อันนี้นะคะเป็นเมนนะคะหรือนะคะบ้านหลังสุดท้ายนะคะทุกคนจะต้องนะคะไปบ้านอยู่บ้านหลังสุดท้ายกันทุกคนนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเฮ้ย คนดู โอ้โห สาธุสาธุทุกคน ถาดมีถาดนะคะ
ขาดอีกแล้ว
มีแต่เสียงอะไรวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ให้ดีพี่ ผีหลอกนะ
เดี๋ยวหนูได้ยินเสียงเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนหนูซูมไปดู
ราชรถ
เฮ้ย คน มันเหมือนรถมันขยับอะ
ไม่เหมือนแล้วครับขยับเลยนะพี่ โอ้โห
นี่มันต้องมุมนี้ กิน สาธุสาธุ แล้วเนี่ยอุ้ยมีมีถาดทุกคนเห็นถาดไหม เฮ้ย
เฮ้ยเก้าอี้
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคน เก้าอี้
เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้
เก้าเฮ้ย โอ้ยนก
อะไรวะ
นก
นกนกนก
เดี๋ยว เนี่ยทุกคนดูนี่ เก้าอี้อะ มันล้ม ไม่ได้ลากนะตอนแรกมันตั้งอยู่ข้างบน แล้วมันก็ล้ม แล้วนี่ คิดทำไมทำไมคิดเหมือนกันล่ะคะ
อุ้ยเชี่ยตกใจ
เฮ้ย
เอ้ย
นั่นไง ใครสื่อจิตถึงผี ถาดดังเลย
ถาดเล่นเขาแล้วเล่นผมเขาแล้วถาด
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เก้าอี้
อากาศเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วครับมาแล้วเย็นแล้ว
เฮ้ย หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คลิปแรกของไทยจ้า คุณอาร์ต ไปไหนมาเนี่ย
ทุกคนคะ
อ๋อรอบสองแล้วเหรอ
อันนี้ใช่หม้อสุกี้ไหมคะเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยในหม้อมีอะไรวะ ทุกคน เดี๋ยว อันเนี้ยมันเป็นหม้อสุกี้ใช่ไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ยมือ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มีมือมันหยิบหม้อ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อคุยงานเหรอ โอเคคุยงานจงลืมไม่เป็นไร
ใคร ใครจับหม้อ เฮ้ยทุกคน
ถาดหมุน
ถาดรองน้ำเหลือง
ถาดรองน้ำเหลืองเหรอ
ถาด ทุกคนคะ หมูกระทะสักชุดหนึ่งไหมคะ สาธุสาธุ ถ้าท่านอยู่ที่นี่ดวงจิตดวงวิญญาณท่านสื่อสารมาให้ทุกคนได้เห็นได้รับรู้นะคะว่าโลกหลังความตุยนั้นมีอยู่จริง เฮ้ย
เฮ้ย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 
ใครอะ
ผ้าผ้าผ้า
ใครอยู่ตรงนั้นอะ ลองไปจับหม้ออีกครั้ง ทุกคนอยากกินจุ่มจิ้มจุ่มใช่ไหมเนี่ยจับหม้อเหรอจับหม้อมันมีถาดด้วยนะ คือมันจะมีคราบนะคะ น้ำเหลืองนะคะ น้ำอะไรดีหนูทุกคนขาภาษาที่เขาร่างกายมนุษย์นะคะเว
เฮ้ย อะไรนะ
ตะหลิวมาพร้อม
มาไงวะ
ตะหลิวตะหลิวมา ตะตะตะหลิวลอยมา ถ้าท่านนะคะยังอยู่ที่นี่และดวงจิตดวงวิญญาณที่นี่มีนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านสื่อสารหรือทำยังไงก็ได้ให้ลูกเพจเห็นลูกเพจรับรู้ได้ไหมคะ ทุกคน เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
คือคือหนูหนูหนูเห็นเหมือนเขานั่งจับหม้อ
ฮะ
ทุกคนดู เหมือนหม้อขยับอ่ะ
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยหม้อขยับจริงว่ะทุกคน เฮ้ย ตรงนั้นเป็น
ใช่ปะ
เฮ้ย
ทุกคนเห็นขยับปะ
เฮ้ยหม้อขยับหม้อขยับ
ทุกคนเห็นหม้อขยับไหม ฮะ
เออเอาเอาเอา เฮ้ย
ฮะ มันเหมือนมีการนั่งจิ้มจุ่มอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เห็นไหม ทุกคน หนูซูมสุดแล้วนะ
ตุยแปลงว่าอะไร
หนูซูมหม้อสุดแล้วทุกคน
โอ้ถามถามคุณบ่าว คุณบ่าวเอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เทให้ด้วย
เฮ้ย เอา
โอ้ยสาธุสาธุ ผีปู่ผีย่าจ๋ากำไรไม่ได้ทำนะคะ ไม่ได้ลบหลู่ ไม่ได้ล้อเลียน กำไรไม่ได้ทำลูกเพจเป็นคน เฮ้ย กำไรไม่ได้ทำจับหม้อจะให้หนูจับหม้อหรือไม่ให้จับคะ ให้หนูให้หนูจับไหม เดี๋ยว ขนลุกว่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูกระดูก สาธุสาธุ ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
เฮ้ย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 
โอ้ยทุกคนทุกคนดูนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ คุณผี คุณต้องดี แค่นี้หนูจะจับไข้หัวโกนแล้ว ผีจ๋า ผีอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะที่นี่มีผีไหม โอ้ยสั่นไปหมดแล้วค่ะ
ราชรถสันครับเพื่อนๆ
โอ้ยทุกคน โอ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ย ทุกคนคะเตาเมนนะคะดำปิ๊ดปีเลยดำปิ๊ดปีเลยกินไม่ค่อยดีเลยว่ะ หนู เฮ้ย หนูพาทุกคนมาเจอนะคะมาแนะนำให้รู้จักกับตาด้วงนะคะซึ่งนะคะที่กวนหลวงพี่เขานะคะไม่ว่าจะเป็นโกศอัฐิหรือกระดูกนะคะยังอยู่ที่นี่นี่รูปเขาอยู่นี่ตาด้วงหลวงพี่บอกนะคะลูกและนะคะลูกและเมียนะคะกลัวไม่เอากลับไปไว้บ้านนะเขากลัวเขาเอามาไว้ที่นี่นะทุกคน ทุกคนดู เฮ้ย โอ้ ตาด้วง ตาด้วงจ๋า มีโกศนะคะ มีรูปนะคะเอาไว้ เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ตาด้วง
ไม้กวาดล้ม เอ้า
เฮ้ยทุกคน
ไม่ถูล้มอีก ใครไม่ถูวะ
เสียงใครเดินอยู่ตรงนั้นน่ะ เสียงใครเดินน่ะ ใครคะ เฮ้ยไม้กวาดขยับ
เฮ้ย ไม่ขวาดขยับอย่างนั้นได้ไงวะมือก็ไม่เห็นมีมาจับ
ใครเห็นไม้กวาดขยับอะ อะไรวะ ใครอะ ขนลุก อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะที่หนูบอกว่าเขาเอามาทำพิธีอะไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยทุกคนมีเลขกล่องวะทุกคนทุกคน
เฮ้ยมีเลขไว้ทุกคนเฮ้ยพี่กำไรเขาถูกหวยกันเรื่อยโอ้โหสวยจัดเลยเลขนี้
นี่นี่นี่ มีเลขกล่องทุกคนคะเอาเอาเลขกล่องไหม เผื่อเราเผื่อน้อยได้นะคะ
เฮ้ย
แปดห้าศูนย์นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงไอเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงไอ
ไม่มีนะทุกคน หนูยังไม่ได้ยินเสียงเลย
คอกถนัดเลยเมื่อกี้เนี้ย เสียงไออะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาขยับ กรอบรูปขยับทุกคน
โอ้ เมื่อกี้เสียงไอคุณแม่แบบชัดจัด
กิน แต่
พี่กำไรไม่ได้ยิน
แต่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  แต่แต่แต่ อย่ามีเสียงนะถ้ามีเสียงเคาะมานี่หนูจะวิ่งดีไหมเนี่ย
อือหือไม่มีใครอยู่ข้างในแน่นอน
ไม่ ทุกคนมันก็มันมันขนตาเดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยว ไม่ไหวแล้วหนูจมอะไรก่อน
โอ้โหทุกคนครับนี่ครับพี่กำไล ตาด้วงเฝ้าเมนครับตาด้วงนี่คือเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าตุยนี่แหละครับตาด้วงน่าจะมาหาพี่กำไลไหมเมื่อกี้นี้คือหลายๆช็อตที่เขาได้เจอไม่ว่าจะเป็นหม้อขยับตะหลิวลอยรถขยับโอ้โหต่างๆนานาเลยครับน่ากลัวมากเลยครับผมของพี่กำไลทุกคนครับสามารถไปดูเต็มๆได้ในช่องของพี่กำไลเลยนะครับล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ตาด้วงเฝ้าเมนครับขอบคุณล่าพิสูจน์เซอร์เวย์พี่กำไลด้วยครับคลิปนี้สุดยอดมากเลย ล่าท้าผีอาหรับ สอง location สองช่อง และสองสถานที่ครับ เราไปรับชมกันว่า ในแต่ละที่จะน่ากลัวแค่ไหนครับ
اخوان في طلع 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 في إشي هون والله. هاي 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 في إشي في إشي في إشي. بسم الله، والله العظيم في إشي يا اخوان. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خليني يا اخوان اجي من هون
พิซไซอ๋อพิซไซ
عشان الطريق
โอ เคโอเค
هون منيح هيك.
เมมก่อน
بسم الله.
นาเล่สวัสดีครับ
أنا خايف اليوم يغدر فيا ويطلع لي ويغدرني صراحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
هيو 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 موقف ورا الشجرة يا اخوان،
เฮ้ยมีชี้แล้วเว้ย
موقف ورا الشجرة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. انت هون؟ وينك؟ في نار كمان جوا مولعة يا اخوان. انت هون؟ بسم الله. شكله موقف لسه ورا الشجرة. ما بدي يغدرني أنا، بس هي كل القصة يا اخوان.
ตรงนั้นต้องไปตึกอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยเหมือนเขาเจออะไรบางอย่าง
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اخوان بقول لكم انه في حد ورا الشجرة. هو الواحد بس بيخاف من الغدر. هيو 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 هيو.
นี่ไง
شو بتعمل هون؟ تعال تعال. بسم الله الرحمن الرحيم.
เฮ้ย ลอยเหรอวะทุกคน
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
เฮ้ยเหมือนมันลอยเลยว่ะ เฮ้ย
شايفين طوله أنتم قديش ما اطوله؟
ยิน ยิน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ลอยเหรอวะ
يي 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 يي.
ยิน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 
بسم الله الرحمن الرحيم.
โอ้ตัวใหญ่เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวนี้
دخل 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 دخل. هو دائما هو هون هذا بيجي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. انت هون؟ يي. تعرفوا يا اخوان؟ اسمعوا اسمعوا. آه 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 آه.
อุ้ยเป็นไฟใช่
هيو.
เลยตาม
بسم الله الرحمن الرحيم.
ตามไอ้นี่เลย
انت شو اللي بتعمل هون؟
ตามที่มีคนเคยบอกผมว่ายินจะมาพร้อมกับไฟยังไง
بسم الله.
อุ้ยอุ้ยหินปลาโอ้โหโหดไปเดี๋ยวไปโดนหัว แตก
بسم الله الرحمن الرحيم. مسبح؟
ยินพูดด้วยวะ
شو ماله المسبح؟ أنو مسبح؟ إيه؟ بسم الله. يي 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 يي. أنو مسبح؟ إلي الله، أنا الله كبير. الله أكبر منك.
นี่เหรอ
الله أكبر منك. الله أكبر منك.
สวดมนต์ใส่ สวดมนต์ใส่
ما راح يجيبوني.
كمان ما راح يقدروا يجيبوني.
เฮ้ยควันมาวะ
طفيته. اخوان
อุ้ยออกมาแล้ว
مش قادر.
เฮ้ยไม่ร้อนเหรอวะ
هيو موقف. وين بدي اجي؟
หรือว่าเขาร้องเนี่ยที่ที่เขาร้องนี่คือร้อน
هيو هيو
อุ้ยเหมือนไม่มีเงาเลยเนาะ เขาหนาวหรือเปล่าเอออุ้ย
طلع بقعد. طب اسمع،
ยังไม่เดิน เข้าไปเลยเว้ย
طب أنا إذا جيت قعدت معك شو راح تعمل فيي؟
انت ابتليت عندي،
أنا ابتليت عندك؟
راح اضرك المسبح،
راح يضرني المسبح؟ أنا بحصن حالي دايما،
طفي الضوء،
مش مش مطفي.
طفي الضوء، جيبوه.
مين دي؟ شو بدي يجيبني؟ إيه إيه آه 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 اخوان
อุ้ย
اخوان بنسحب. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. اخ
อันนี้ผมไม่เคยผมไม่เคยรู้เลยว่าว่ายินเนี่ยมันสามารถทำร้ายคนได้หรือเปล่านะเว้ยถ้าใครอยู่แถวแบบอิสลามหรือว่าอาหรับอะไรเงี้ยบอกหน่อยนะ
شو؟
มันทำร้ายคนได้รู้แต่แค่ว่ามันแปลงกายได้ตามตำนานนะนะ
مش مطفيه. آه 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 يي
อ๋อยินร้ายใช่ไหมครับ
يي يي
ดูดิมันไม่กลัวไฟว่ะ
بسم الله.
เฮ้ยมันมันไม่กลัวไฟ วะนะ
لا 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 لا
เฮ้ยร้อนนะต่อให้เราเห็นอยู่ไกลๆแบบเนี้ยมันก็ดู
لا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. اخوان طلعنا. طيب طيب راح اطفيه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 .
ฟิลเขาไล่ออก ไล่ มึงออกไปในประมาณนี้ไปกวน
طفيته.
เขาหรือเปล่า
بسم الله الرحمن الرحيم. هو بيتحكم في النار يا اخوان.
راح يجي يوم
ان شاء الله تحرقك النار.
อื
بسم الله.
ม
اخوان هو اللي بيتحكم في النار،
เหมือนเขาคงแบบไม่อยากให้เข้ามายุ่งอ่าทุกคนอันนี้เป็นเปลี่ยนมาเป็นอีกช่องหนึ่งแล้วฮาซานบาบาอันนี้เปลี่ยนมาเป็นในบ้านร้างบ้างแล้วคนนี้ก็เดือดครับ
شايفين؟ السلام عليكم.
สลามอะลัยกุล
خلي الباب مسكر يا اخوان دقيقة.
อ่ะ
أيوه
ที่ผมไม่ได้มีคำแปลมาเนี่ยมีคนเคยคอมเมนต์ว่าเขาเป็นอิสลามหรือว่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันคำแปลมันมั่ว
الله، ها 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 ها،
บอกว่า อย่าอย่าเอาคำ แปลมาเลยผมก็เลยไม่เอาดีกว่า
في صوت. السلام عليكم، في حد هون؟ إذا في حد هون اثبت لي حالك إنك أنت م...
เนี่ย ยินสร้างมาจากไฟ
بسم الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. شو هذا اللي كان يعمله؟ وهذا الباب كيف سكر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بس جد إيه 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 إيه.
เอ๊ะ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 
بسم الله،
เริ่มแล้วครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا
เริ่มแล้วครับ
خلاص نرجع للمراية يا اخوان، بس بدي امسحها. آه شو هذا؟ يي
อุ้ยอุ้ยยียีเฮ้ยยินยินนะจะพูดว่าคำว่ายินนี่แหละ
بسم الله الرحمن الرحيم.
อุ้ยอุ้ยไปแล้วลอยไปแล้วลอยไปแล้ว
بسم الله، بسم الله.
ตัวเดียวกันปะวะเฮ้ยมันตัวเดียวกันปะเนี่ย
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
คนละคนกันนะคนล่าท้าผีเนี่ย
اخوان ظهره مقوس.
เหมือนกันเลยว่ะ
اخوان نطلب منه الظهور. ترميز،
ส่องกระจกส่องกระจกตามสไตล์พี่แก
إذا أنت موجود أظهر لي. اسمع، في صوت، والله العظيم في صوت يا اخوان.
เฮ้ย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 
آه.
เหมือนโผล่หัวมาเลยเมื่อกี้แต่ไม่ใช่ปะหรือไงตาฝาด เอ อ
ترميز إذا أنت موجود.
ทาซานเออเอากระจกให้มันสะอาดกว่านี้หน่อยได้ไหมอะ
شو بسم الله، مش عارف يا اخوان. في بسم الله. ترميز، طب اثبت لي وجودك واظهر.
โอ้จานเคลียร์กระจกให้หน่อยก็ไม่ได้ดูยากเหลือเกิน เหมือนมีเฮ้ยเหมือนมี
طب أظهر
ร่างซ้อนว่ะ
من وراي يا اخوان. طبعا يا اخوان مسحت النت في هاي واصبعي توسخ، بس منيح اني قدرت امسحها.
เออ ขอบคุณครับ สะอาดขึ้นเยอะเลย ครับ
ترميز إذا انت موجود أظهر لي أو اعطيني اي ظهور، أو انت اي شيء إذا انت موجود هون.
คุย หูฮาซานยังหล่อเลย
في صوت.
<laughs>
شو
นั่นไงนี่ไงนี่ไง
اقسم بالله العظيم هيو يا اخوان، وهي وجهه،
หันปั๊บ หันปั๊บ
هيو هيو هيو. طب ترميز انت كيف تمشي؟ أنا بدي إياك تحكي معي، أنا بدي إياك تحكي معي يا ترميز. جد يا اخوان منظره. هيو هيو هيو.
อุ้ยอุ้ยไม่มีไม่มีหน้าไม่มีตัวเหมือนเป็นแบบ เหมือนหมีวะ
لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
อุ้ย เออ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 
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض والسماء وهو السميع العليم.
แปลก แปลกอย่างหนึ่งว่า ตอนเขาวิ่งไปอย่างเงี้ยมันไม่มีไม่ได้ยินเสียงเท้าวิ่งตุบโปะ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 เลยนะถ้าวิ่งหนีหลบกล้องอ่ะมันควรจะได้ยินเสียงขนาดเขาฮาซานเดินยังได้ยินเสียงเท้าเดินเลยนะ แต่ตอนวิ่งมันน่าจะดังมากเลยนะแต่นี่เงียบกิ๊บ
لا لا اسمع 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 اسمع, اسمع. اقسم بالله في صوت. أنا بدي إياك تظهر ترميز. اسمع اسمع اسمع, اسمع. شو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
เก้าอี้ลอย เกือบไปแล้ว
آه الحشرة الحشرة الأخوان. بسم الله بسم الله. يي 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 يي. بسم الله.
ตัวจู่โจมแล้ว
لا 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 لا. بسم الله الرحمن الرحيم. حشرت. لا إله إلا الله. لا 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 يا أخوان، في صوت كان يطلع. لا لا بدي إشارة قوية، بدي ظهور.
มาที่กระจกมาที่กระจกอีกรอบ
والله في صوت زي كأنه في إشي بيمشي يا أخوان. بسم الله. إيه؟ يي.
วิ่งมาถอดรองเท้าว่ะ
لا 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 لا.
เมื่อกี้มีเสียงวิ่งตึดๆๆแล้วก็ มา
بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 لا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا اخوان بس كيف هدول كانوا يمشوا؟
ตัวนี้โหดกว่าวะ
كيف؟
ประชิดตัวแล้วอ่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم.
เหยียบส้นด้วยนะ
لا الوضع هون. إيه إيه إيه. بسم الله. كيف تحركت هاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
โอ้มีแค่นี้ หูย นี่แหละอาหรับครับทุกคน อื้อหื มสองช่องเป็นไงล่ะครับ เพลินๆครับสิบกว่านาที ดูเพลินมาก อันนี้ก็เป็นเหมือนตึกร้างที่ยืนอาศัยอยู่ แล้วก็เข้าไปกวนเขา ที่นี้ก็โหด ที่นี้ก็ดูแบบ เฮ้ย แปลก ทำไมแบบเหมือนเหมือนตอนลอยมันลอยได้เลยตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเขาลอยอ่ะ แล้วก็อยู่กับไฟได้ดูเหมือนไม่ค่อยร้อนเลย ดูเหมือนไม่ร้อนเลยอ่ะ แล้วก็มาฮาซานบาบาครับทุกคน ในส่วนของการยืนอยู่ข้างหลัง สุดจัดดีอ่ะ ดูเพลินมากอาหรับไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนอินเดียเมื่อคราวเมื่อวันพฤหัสเลยนะ <laughs> เรื่อยๆเกิน ทุกคนครับและนี่เป็นอาหรับเพื่อนๆให้กี่กะโหลกครับ ผมให้ห้าจบแล้วครับทุกคนขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่ หรือจะเป็นผู้ติดตามเก่านะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆ อย่าลืมนะฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ผมจะได้เอาคอมเมนต์มาปรับปรุงส่วนไลฟ์สดของผมนะครับ เป็นวันจันทร์ อังคารพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับ ทุกคน ถ้าใครชอบแบบไลฟ์สดนะครับ เข้ามาให้กำลังใจผมได้นะครับ ตอนสองทุ่มครึ่งนะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหรือคลิปย้อนหลังขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ